ขาแม่ไปด้วย
แม่น
โอ้
ก็เรื่องเก่านี่ละ เรื่องอยู่เรื่องกินนี่นะมันยาก มนุษย์เฮาเนี่ยมันยากคันเว้าเรื่องกินกินกัน คันบ่หิวมันก็บ่กินเนาะคันหิวหลายๆก็เป็นอันตรายคือกองข้าวน้อยขาแม่คือว่าน่ะคันหิวมาแล้วเป็นหมกท้องว่าว่า <laughs> ผู้ใดก็ว่าปั๊บโลด อย่าว่าเพิ่นเกิดตายแต่ตอนใดแล้ว <laughs> แต่โดนพอแห้งแล้วเนาะ
เออจะทำเลย
ท้องขาแม่เขาว่าคันว่าหิวหลาย เฮาก็เอาว่า ค่อยๆฝึกเตือนเป็นมันเป็นนิทาน เรื่องสอนจิตสอนใจแนวใดคันมัน บ่ดีเฮาก็เอามาสอนเฮาว่าสิ่งนั้นเฮาก็บ่ควรเฮ็ดนั่นล่ะ คือจั่งเพิ่นให้ว่า เบิ่งให้พิจารณานี่ล่ะเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอาหารการอยู่การกินนี่ล่ะ ใส่เสื้อผ้าเฮาก็ใส่เพื่อบังอายซื่อบ่แม่นใส่เพื่อโก้เพื่อหรูนั่นนี่มากมาย แต่ซุมื้อนี้โอ้ยมัน เสื้อผ้ามันแพงเนาะซุมื้อนี้ แต่ผ้าจีวรผ้าหยังแต่ผ้าจีวรนี่เพิ่นให้ใช้นี่เนาะคันเว้าเรื่องผ้าจีวรนี่ยามใช้เพิ่นว่าใช้จนว่าเปื่อยพุ่นนี่ ใช้จนว่าได้ไปสับมุนๆแล้วไปเฮ็ดโปะกับขี้ดินเหนียวพุ่นนี่ อันภาษาแบบสมัยใหม่ซุมื้อนี้เอาไปโปะกับปูนนั่นล่ะ โปะกับปูนเฮ็ดสุดท้ายมันน่ะเด้ เอามาเฮ็ดฝาแอ้มเรือนน่ะนะ เฮ็ดมันมุงมันบังได้ อือ นั่นน่ะสุดท้ายแต่ซุมื้อนี้โอ้ยมัน บ่นั่นดอกแต่อาตมาใช้ก็ใช้อยู่นี่ก็ พยายามใช้มันคุ้มนั่นน่ะอันใดก็ได้พยายามใช้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน ผ้าก็ใช้ ผ้าผืนหนึ่งนี่มันสิใช้คันเราใช้ประหยัดใช้นี่คันบ่ซักเครื่องนะ อาตมาเคยเอาใช้ซักเครื่องนี่มันได้บ่เกินสอง สองพรรษา เคยเห็นแล้วแต่คันซักมือนี่ได้อยู่ อ่าสาม สามถึงสี่พรรษาสี่พรรษานี่ผ้าสิเริ่มเปื่อยแล้ว เอาบ่ค่อยอยู่แล้วนะ ต้องปะต้องหยังไว้เฮ็ดเฮ็ดเบาๆเฮ็ดได้อยู่เนี่ยผ้าพื้นที่ใช้อยู่ซุมื้อนี้ก็ได้สามพรรษาแล้ว ใช้คันปีหน้าคันมันบ่เปื่อยก็ คือสิบ่ได้หาผ้าน่ะนะ คันมันนั่นจั่งใดก็ค่อยๆใช้เอาค่อยๆประคับประคองเอาเพราะว่าประหยัดใช้กันนั่นน่ะเพราะว่าเรายิ่งเฮ็ดเท่าใดมันยังทำลาย อ่าทำลายศาสตร์เรานั่นน่ะ บ่มีหยังดอกเฮ็ดทำลายมันอยู่มันยังร้อนยังอ้าวนะนะ ต้อง ทำลายธรรมชาตินั่นแหละเพิ่นว่า เพราะว่าของหมู่นี้มันได้มาจากธรรมชาติเนาะ ว่าธรรมชาติมันจะสอนให้เรามันจะตีกลับเราหมดนั่นน่ะ ที่มันเกิดพายุเกิดหยังต่างๆหมู่นี้ เกิดมาตีกลับ คือยังจิตใจเราคือกันน่ะจิตใจเรานี่คันเราฝึกมันบ่ดีนะ ฝึกมันบ่ดีมันสิตีกลับ โอ้ตีกลับแห้งเลย มึงสังเกตเบิ่ง
เนี่ย
เป็นจังความโมโหสิโอ้เนี่ยมันมันขึ้นแห้งอาตมาบางทีมันรู้สึกว่ามันสิขึ้นแห้งบางทีมันสิคุมแถบบ่อยู่เด้ ต้องอดกลั้นแบบ ใส่รู้สึกว่ามันสิมาแห้งกว่าเก่าแห้งหูหลายเพิ่นว่า
แห้งๆเด้เพิ่นว่า
แห้งหูหลายเท่าใดบัดแห้งขึ้นมาหลาย วิปัสสนูนี่มันก็แล่น โอ้ซื่อๆว่าเส้นทางสองเส้นนี่เส้นดีกับเส้นบ่ดีนี่มันแล่นแข่งกัน เพิ่นจังว่าให้ฝึกคุณงามความดีนี่ให้ฝึกฝึกจน จนมันชำนิชำนาญนั่นน่ะจนว่าหูแท้ๆนะหูเขาถึงใจ จนในห้องโอ้น่ะนะ มาได้แท้อันเป็นจังซี่นั่นนะ คือผู้เฒ่าเก่าเพิ่นว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้านะ เรื่องจังไดเรื่องครอบครัวนี่นะ ผู้ว่าท่านใดก็อยากได้นั่นนะผู้อยากได้แล้วก็โอ้จะมันหลงเอาแตตอนใดบ่ <laughs> คันแม่นบ่เอาคือดีๆเขาว่า <laughs> เบื่อหน่ายไปมันบ่แม่นเบื่อเบื่อแบบนิพ นิพพานนั่นนะ เบื่อแบบความบ่รู้เดี๋ยวความบ่รู้นั่นนะส่วนนี้ เฮาก็คอยฝึกหัดคอยหัดเอาเรื่องเริ่มจากทานนี่ ทานมันก็มีหลายระดับนั่นนะเฮาก็ทานธรรมดาการให้ธรรมดา การให้อภัยกันการให้ได้ธรรมทาน เพราะว่าสิ่งหมู่นี้เพิ่นบ่ให้ ก็คือเว้าง่ายๆก็ว่าบ่บ่ให้ขี้ถี่นั่นแหละ ภาษาบาลีเพิ่นว่ามัจฉริยะเนาะ ขี้ถี่มันก็มีขี้ถี่ตั้งสี่หาอย่างที่เว้าสู่ฟังเป็นขี้ถี่อาวาสแน่วรรณะแน่พวกตระกูลพวกหยังหมู่นี้ พวกเรื่องลาภสักการะพวกยศพวกหยังหมู่นี้แม่นหมดนั่นแหละพวกตระกูล มันที่หวงไว้จังหวงอาวาสนี่ก็ห้วย พระทางอื่นมากก็บ่อยากให้มาอยู่ย่านมาหวงลาภสักการะมีนิทานมาแต่ สมัยโบราณอาจารย์น่ะนะเอาเล็บเคาะนะนะ <laughs> เล็บเคาะเล็บเคาะระฆังเพิ่นว่า
เห็นหลาย
แม่น
ของเจ้าอาวาส
มันก็มีเบิดซุมื้อนี่ก็บ่แม่นว่าบ่มีนี่มีมีเบิดอาตมาไปก็รู้จัก ไปถามจังซี่ก็ ไปถามพยาบาลก่อนว่าเอาตกลงอาจารย์บ่ได้เป็นนั่นเจ้าอาวาสบ่เป็นอยู่ครับแต่ว่าผมบ่มีสิทธิ์หยังว่าโอ้ยเนาะก็จะเฮ็ดจังไดแล้ว
ชาวบ้านคือเขา
อืม
ลางองค์ก็ถิ่มไปใส่ชาวบ้านซื่อๆดอก
แม่นบางทีเพิ่นก็ขี้คร้านลำดีลำไรน่ะนะ
ถิ่ม
บางทีเพิ่นก็มีอำนาจแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดใส่หยังบ่ได้เพิ่นก็ เฮ็ดโยนไปให้พยาบาลไปซั่นลำดีลำไรบางทีมันก็หลายอย่างอยู่เด้ พระไปนี่บางทีก็ผู้ผู้ไปก่อนนั่นเฮ็ดบ่ดีไว้นั่นนะ ไปหาลักอันนั้นไปเฮ็ดอันนี้อันนี้บ่ดีนะจังซี่เก็บของเก็บของให้เพิ่นบ่ได้นั่นนะ มันมีหลายอันหลายอย่างนั่นล่ะต่างคนต่างบ่บ่ใครเข้าใจซึ่งกันและกันมันเลยเกิดการบังเบียดซึ่งกันและกันผู้ไปที่หลังนี่ก็อันตราย
ก็เลยยาก
มันเลยยากนั่นล่ะ เฮาก็เพิ่นยังว่าโลกนี่มันขาดธรรมไปแล้วมันก็ลำบากไปคือว่าน่ะคอยเกื้อกูล กันไปคอยเฮ็ดเฮาเข้าใจแล้วเฮาก็ ช่วยพัฒนาลูกเต้าเหล่าหลานเนี่ยผู้เฮาบอกได้พวกเฮาแนะนำมันได้ก็อนุโมทนาบุญนำเฮ็ดสิ่งใดได้อ้าวก็ในในในต่อไปก็รับพรเป็นภาษาบาลีสืบต่อไป